สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมบอยแมนยูนะครับพบกันเป็นประจำในช่องทางเพจ Facebook ปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับมาพบกับการสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบวันนะครับว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจและน่าติดตามกันบ้างรวมถึงอัปเดตการซื้อขายนักเตะนะครับต่างๆของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนที่จะไปเริ่มข่าวนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามเรานะครับรบกวนเข้าไปกดติดตามเราด้วยทั้งสองช่องทางนะครับก็คือช่องทางของ YouTube แล้วก็ช่องทาง Facebook นะครับช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับของวันนี้นะครับ โรนัลโดนะครับครองเบอร์หนึ่งตลอดกาลแข้งดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Sport Bible นะครับออกมาเปิดเผยว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับสามารถครองอันดับหนึ่งนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Sport Bible ออกมาเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของแฟนปีศาจแดงถึง ห้าสิบ นักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปรากฏว่าคริสเตียโนโรนัลโดกัปตันทีมชาติโปรตุเกสได้รับคะแนนโหวตมากสุดถึง สี่พันสองร้อยสี่สิบห้า โหวต จากผลงานนำแมนยูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสามสมัย เอฟ เอ คัพหนึ่งสมัย ลีกคัพสองสมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับสโมสรโลกอย่างละหนึ่งสมัยระหว่างที่เจ้าตัวโลดแล่นอยู่ในโรงละครแห่งความฝันเป็นจำนวนหกฤดูกาลตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึง สองพันเก้า ขณะที่สองปีกพ่อมดไลอันกิกที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิบสองสมัยตามมาเป็นอันดับสองได้คะแนนไปที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า โหวต และอันดับที่สามอย่าง กองโต้เอริกคันโตนาอดีตจอมทัพชาวฝรั่งเศสไปที่คะแนนโหวต สองพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด โหวต อันดับสี่จอร์จเบสปีกไอร์แลนด์เหนือผู้ล่วงลับไปแล้ว สองพันหกร้อยห้าสิบสอง โหวตและอันดับห้าปีเตอร์ชไมเคิลอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติเดนมาร์ก นะครับ ก็มีการจัดอันดับ นะครับนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยกันทั้งหมด ห้าสิบ คนนะครับคริสเตียโนโรนัลโด ก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับแข้งที่ดีที่สุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นการจัดอันดับของเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งชื่อดังของประเทศนอกนะครับ ตามกันต่อที่ข่าวที่สองนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับข่าวดีนะครับว่าเป้าหมายคนสำคัญนะครับลดค่าตัวลงตามช่วงโควิด สิบเก้า ไม่แรงเท่าจาดอนซานโช เฟเดริโก เคียซ่านะครับปีกดีกรีทีมชาติอิตาลีของฟิออเรนติน่ายังคงเป็นหนึ่งในเป้าหมายของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามรายงานนะครับของสื่อชื่อดังแดนมักโรนีระบุว่าล็อกโค คอสมิโซนะครับเจ้าของกิจการลูกหนังแห่ง ถิ่นอาร์มินิโอแฟรงกี้นะครับพร้อมพิจารณาขายในราคา ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์ซึ่งลดจาก การที่ตั้งไว้นะครับเอาไว้ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าฟิออเรนติน่านะครับเคยแสดงท่าทีพร้อมพิจารณาขายเฟเดริโก เคียซ่านะครับเมื่อหากได้รับข้อเสนอเป็นจำนวนเงินไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านยูโรแต่หลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้รายได้ของทีมหดหายไปไม่น้อย จึงทำให้เตรียมลดค่าตัวเพื่อหวังนำเงินค่าใช้จ่ายที่ได้มาช่วยจุนเจือฐานะของสโมสรนั่นเองครับก็ ถือว่า ตอนนี้แมนยูนะครับก็มีข่าวประจำกับปีกขวานะครับไม่ว่าจะเป็นจาดอนซันโชนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเคียซ่านะครับปีกของฟิออเรนติน่านะครับถ้าให้ มุมมองของทางผมตอนนี้นะครับ ก็สำหรับเคียซ่ากับซานโชนะครับใครก็ได้ที่จะเข้ามาเติมเต็มในฝั่งฝาเพราะว่าเคยเห็นฟอร์มของเคียซ่าแล้วนะครับก็จี๊ดเหมือนกันก็ต้องลองดูกันว่าถ้าซานโชราคาสูงเกินไปนะครับก็เอาตรงนั้นมาทุ่มซื้อเคียซ่าก็ได้นะครับก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันเคียซ่าก็เป็นนักเตะที่อายุยังไม่เยอะนะครับแล้วก็เล่นในตำแหน่งปีกขวาที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นขาดหายนะครับเพื่อมาเติมเต็มตรงนั้นได้นะครับ มากันที่ข่าวที่สามนะครับพอสโคนะครับตำนานห้องเครื่องของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่บรูโน่ เฟร์นันเดสเพลย์เมเกอร์ชาวโปรตุเกสถูกเปรียบเทียบว่ามีสไตล์การเล่นเหมือนกับเจ้าตัวผ่านทางเมโทรสื่อชื่อดังที่อ้างอิงมาจาก เอ็ม ยู ที วี Group Chat ล่าสุดพอสโค ออกมากล่าวว่าผมไม่คิด ว่าผมเป็นอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสผมรู้ว่ามันมีการเปรียบเทียบกันเล็กน้อยแต่ผมคิดว่าเราทั้งคู่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะผมคิดว่าเขายืนตำแหน่งสูงกว่าผมเขามีทักษะที่ยอดเยี่ยมในการเอาชนะคู่แข่งเขาต้องการทำประตูอยู่เสมอและทำประตูได้จากตรงไหนก็ได้อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละ ว่าเราแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ เขามีทักษะในการพาบอลฝ่าคู่ต่อสู้แต่การเปรียบเทียบที่ชัดที่สุดคือการทำประตูจากแถวสองซึ่งเราทั้งคู่ก็ชอบทำมันในลักษณะนั้นเช่นเดียวกัน ครับ ก็ในต่างประเทศ มีการเปรียบเทียบนะครับว่าสไตล์การเล่นของทางด้านพอสโคกับทางด้านบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกันนะครับแต่ถ้ามองตามตำแหน่งจริงๆเลยนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสนั้นนะครับอย่างที่พอสโคกล่าวไปก็คือบรูโน่อยู่ในเพลย์เมเกอร์นะครับก็คือตำแหน่งที่อยู่หลังกองหน้านะครับส่วนพอสโคนั้นเล่นในตำแหน่งกองกลางนะครับก็สองคนนี้อยู่คนละตำแหน่งนะครับแต่มีสไตล์การเล่นคล้ายๆกัน ที่ทุกคนบอกว่ามีสไตล์การเล่นคล้ายๆกันก็คือ การยิงแถวสองที่คมนะครับก่อนหน้านั้นถ้าพอสโคยังอยู่นะครับถ้าใครได้ดูช่วงนั้นนะครับจะเป็นการยิงแถวสองที่คมกริบเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็การวางบอลที่แม่นยำนะครับก็คือเอกลักษณ์ของทางด้านพอสโคนะครับส่วนที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสมีคล้ายนะครับนั่นก็คือการยิงประตูที่แถวสองนะครับถ้าจำกันได้ใครที่ดูนะครับทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสอยู่ในสปอร์ติ้งลิสบอนจะเห็นได้ว่าเขาได้ประตูจากการยิงในแถวสองค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เลยมองว่าสไตล์ตรงนี้อาจจะคล้ายกันแต่ตำแหน่งที่เล่นจริงๆนะครับอยากให้ทราบไว้ก่อนว่าคนละตำแหน่งนะครับบรูโน่นั้นเล่นตัว playmaker นะครับส่วนพอสโคเล่นกองกลางนะครับตัวทำเกมก็ว่าได้นะครับ มาตามต่อกันที่ข่าวสุดท้ายนะครับของวันนี้ สื่อชื่อดังออกมาเปิดเผยนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่ให้กับสองนักเตะออกไปเพื่อเป็นอนาคตในระยะยาวของสโมสร อี เอส พี เอ็น สื่อชื่อดังออกมารายงานว่าโอเล่กุนนาโซชากุนซือผู้จัดการทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตกเป็นข่าวเร่งบอร์ดบริหารสโมสรให้ดำเนินการจับดีนเฮนเดอร์สันนายทวารอนาคตไกลและแบรนดอนวิลเลียมฟูลแบ็กดาวรุ่งขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปเพราะตัวเขามองว่าสองคนนี้จะอยู่ในแผนทำทีมระยะยาวของสโมสร ทั้งนี้ในรายของดีนเฮนเดอร์สันกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับในระหว่างการย้ายไปเฝ้าเสาให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในรูปแบบการยืมตัวด้วยการเก็บไปแล้ว สิบ คลีนชีตจากจำนวนการลงสนามทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัด ล่าสุดมีข่าวว่าจะกลับมาแย่งตำแหน่งมือหนึ่งในโรงละครแห่งความฝันกับทางด้านดาวิดเดเคอามือกาวชาวสเปนที่เริ่มฟอร์มตกลงไป ขณะที่แบรนดอนวิลเลียมพุ่งพรวดขึ้นมาสร้างความประทับใจได้แบบน่าเซอร์ไพรส์จนตอนนี้ตัวเขากำลังท้าชนแย่งตำแหน่งตัวจริงกับแบ็คซ้ายอย่างลุคชอรวมถึงยังสามารถเล่นในระบบกองหลังสามคนที่โอเล่กุนนาโซชามักใช้ในเกมใหญ่ๆอีกด้วย นะครับก็ถือว่า เป็นอนาคตของสโมสรด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยในรายของดีนเฮนเดอร์สัน ถ้าฤดูกาลนี้นะครับใครได้ติดตามพรีเมียร์ลีกก็จะเห็นว่าเขาโชว์ฟอร์มเซฟนะครับในหลายๆแมตช์ให้กับทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนทางด้านแบรนดอนวิลเลียมนะครับก็ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ จอมบู๊เลยทีเดียวนะครับมีความเร็วมีความสดแล้วก็มีความห้าวนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับแล้วก็น่าจะเป็นอนาคตของทางโอเล่กุนนาโซชานะครับที่เร่งให้กับทางสโมสรนั้นรีบต่อสัญญานะครับเผื่อที่นักเตะนั้นอาจจะย้ายออกจากทีมนะครับ สำหรับการรายงานข่าวนะครับวันนี้ก็มีด้วยกันสี่หัวข้อนะครับก็เป็นข่าวที่มีการรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับก็มาสรุปให้ทุกคนได้รับชมได้รับฟังกันนะครับก็ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากรับชมรับฟังข่าวกับทางเพจเรานะครับก็กดติดตามนะครับในช่องทางของ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube กันไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆในเพจ Facebook ที่ทางเพจเรานะครับจะจัดขึ้นมาให้กับแฟนๆแมนยูไนเต็ดนะครับหลังจากมีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับให้ได้ร่วมสนุกกันในระหว่างเชียร์ฟุตบอลนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพจนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับรวมถึงกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับในช่องทาง YouTube นะครับให้กันด้วยสำหรับวันนี้นะครับการรายงานของเราก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ